พระดีๆเนี่ยผมถามว่าในประเทศไทยไม่ใช่มีดีองค์เดียว
ครับ โอ้โหจริง
พระดีๆยังอีกเยอะแต่ทีนี้ว่า ผู้ที่สอบรู้
อืม
ที่เห็นประสบการณ์
ครับ
ที่ไม่มีประโยชน์แอบแฝงหรือพุทธพาณิชย์แอบแฝงนั่นแหละ
อื
ผมชอบแบบ
ม
Got the chrome, hit the zone, hit you all my time, I fist the road. Had a known speed to the top, no drop. What you gonna do won't stop.
I can't take it anymore. I can't take it anymore. This world is an illusion.